สวัสดีครับผมบริกอยู่ปัญญาครับพบกับผมทาง BRIG Channel นะครับทั้ง YouTube เพจ Facebook และ Instagram นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่วัดศรีสวายอยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยครับ วัดศรีสวายตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัดมหาธาตุและอยู่ในกำแพงเมืองสุโขทัยด้านทิศใต้นะครับมีโบราณสถานที่สำคัญประกอบไปด้วยพระปรางสามองค์ที่มีรูปแบบศิลปะลพบุรีซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมครับมีวิหารสองตอนอยู่ด้านหน้าหรือทิศใต้ของปรางสามองค์นะครับมีกำแพงแก้วล้อมรอบปรางสามองค์และส่วนหนึ่งของวิหารตอนในไว้ด้วยนะครับมีกำแพงวัดก่อด้วยศิลาแลงล้อมรอบโบราณสถานภายในไว้ทั้งหมดมีสระน้ำจำนวนหนึ่งสระนะครับอยู่ภายในกำแพงวัดด้วยนะครับและมีฐานอาคารวิหารน้อยก่อด้วยศิลาแลงอยู่ภายในบริเวณวัดด้วยครับ จากหลักฐานทางโบราณคดีที่พบทำให้สันนิษฐานได้ว่าวัดศรีสวายสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 และมีการบูรณะเพิ่มเติมในสมัยอยุธยาครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานไว้ว่าวัดนี้คงเป็นเทวสถานและคงมีชื่อเรียกว่าศรีศิวายะนะครับซึ่งหมายถึงพระศิวะครับและเมื่อปีพุทธศักราช 2450 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศพระบรมโอรสาธิราชได้เสด็จประพาสและทรงพบรูปพระสยมหรือพระศิวะในพระวิหารและหลักไม้ปักอยู่ในโบสถ์ซึ่งสันนิษฐานไว้ว่าเดิมคงเป็นโบสถ์พราหมณ์ที่ใช้ในพิธีโลชิงช้าหรือพิธีตรียัมปวายนะครับเป็นพิธีกรรมในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นการรับเสด็จพระอิศวรที่เสด็จมาเยี่ยมโลกมนุษย์ครับ ลักษณะแผนผังของวัดศรีสวายสร้างหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับซึ่งเป็นลักษณะที่แปลกไปจากวัดทั่วๆไปที่นิยมสร้างกันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีกำแพงศิลาแลงล้อมรอบเป็นขอบเขตรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากึ่งกลางกำแพงด้านทิศใต้มีซุ้มประตูทางเข้าออกหนึ่งแห่งนะครับถัดเข้าไปเป็นวิหารชั้นนอกซึ่งเป็นวิหารโถงที่เชื่อมต่อกับวิหารชั้นในซึ่งเป็นวิหารทึบนะครับและแนวกำแพงแก้วก่ออิฐผนังบุด้วยแผ่นหินชนวนล้อมรอบพื้นที่ชั้นในครับตรงกลางเป็นที่ตั้งของปราสาทสามหลังสร้างเรียงกันเป็นแนวทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก วิหารสองตอนตั้งอยู่ด้านหน้าหรือทิศใต้ของปรางสามองค์ครับเป็นวิหารที่ก่อด้วยอิฐและเสาศิลาแลงฐานกว้าง 14 เมตร ยาว 22 เมตร วิหารตอนในมีการเจาะช่องที่ผนังซึ่งเป็นที่นิยมกันในช่วงสุโขทัยตอนปลายถึงอยุธยาตอนต้นครับบริเวณกำแพงแก้วล้อมรอบปรางสามองค์และส่วนหนึ่งของวิหารตอนในไว้กว้าง 34 เมตร ยาว 44 เมตรครับ แท่นศิลาฤกษ์ศิลาทรายขนาด 40 x 40 เซนติเมตร สูง 12 เซนติเมตร ปัจจุบันตั้งอยู่บนฐานชุกชีในวิหารชั้นในหน้าปราสาทองค์กลางครับซึ่งน่าจะถูกเคลื่อนย้ายมาจากบริเวณอื่นภายในวัดด้านบนเจาะเป็นหลุมรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็กที่ตรงกลางและทั้งมุมทั้ง4มุมรวมเป็น5หลุมสันนิษฐานว่าสำหรับบรรจุวัตถุมงคลในพิธีกรรมวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างปราสาทครับด้วยเหตุนี้จึงน่าจะเป็นวัตถุที่ทำขึ้นพร้อมกับการสร้างปราสาทครับ ปราสาทแต่ละหลังมีขนาด6เมตร50คูณ6เมตร50หลังกลางสูง15เมตรหลังตะวันออกและตะวันตกสูง12เมตรครับสภาพที่ปรากฏในปัจจุบันแสดงให้เห็นถึงร่องรอยการก่อสร้างและซ่อมแซมดัดแปลงมาแล้วหลายครั้งนับตั้งแต่อดีตครับส่วนฐานมีลักษณะจมดินอยู่ก่อด้วยศิลาแลงต่อมาจนถึงส่วนเรือนธาตุครับสันนิษฐานว่าเป็นงานก่อสร้างในราวพุทธศตวรรษที่18แต่ส่วนหลังคาที่ซ้อนกันเป็นชั้นลดหลั่นกันก่อด้วยอิฐครับมีสัดส่วนที่ยืดสูงขึ้นไปประดับกลีบขนุนรูปครุฑยุดนาคเทวดาอัปสรและนาคโคนกรอบซุ้มซึ่งเป็นงานปูนปั้นที่คลี่คลายมาจากศิลปะแบบเขมรผสมผสานกับลวดลายในศิลปะจีนและศิลปะสุโขทัยที่มีลักษณะเด่นคือใบหน้าบุคคลเป็นรูปไข่ครับงานปูนปั้นเหล่านี้จึงควรมีอายุราวพุทธศตวรรษที่19เป็นต้นมาครับ นอกจากนี้ยังมีร่องรอยของสิ่งก่อสร้างขนาดเล็กอื่นๆได้แก่แนวระเบียงล้อมรอบปราสาทฐานอาคารด้านหลังปราสาทองค์กลางฐานอาคารด้านหน้าปราสาทองค์ทิศตะวันออกและตะวันตกและบ่อน้ำหนึ่งแห่งที่มุมด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ตรงจุดนี้เป็นประติมากรรมรูปเคารพศิลาทรายนะครับพบจำนวน 4 ฐาน ปัจจุบันตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดจำนวน 1 ฐานนะครับและย้ายไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหงจำนวน 3 ฐานนะครับ มีขนาดประมาณ 50 x 50 เซนติเมตรสูงประมาณ 40 เซนติเมตรครับ ตรงกลางเจาะรูสำหรับเสียบเดือยรูปเคารพนะครับปลายด้านหนึ่งทำเป็นร่องสำหรับให้น้ำไหลออกในการประกอบพิธีกรรมส่งน้ำรูปเคารพครับน่าจะเป็นความเชื่อลัทธิศาสนาของศาสนาฮินดูนะครับจากลักษณะของฐานเป็นแบบบัวคว่ำบัวหงายเทียบได้กับฐานรูปเคารพศิลปะเขมรสมัยเมืองพระนครพุทธศักราช 1417 ถึง 1974 ครับเช่นพบที่ปราสาทพนมบาแคงประเทศกัมพูชาและปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ในส่วนของกำแพงวัดนั้นก่อด้วยศิลาแลงนะครับล้อมรอบโบราณสถานภายในไว้ทั้งหมดพื้นที่กว้าง 106 เมตร 50 เซนติเมตรยาว 117 เมตร 50 เซนติเมตรครับและมีซุ้มประตูทางเข้าอยู่ทางด้านทิศใต้หรือด้านหน้าของวัดครับ โบราณวัตถุชิ้นสำคัญในวัดศรีสวายนี้นะครับประกอบไปด้วยทับหลังรูปนารายณ์บรรทมสินศิลาทรายขนาด 29 คูณ 141 เซนติเมตรพบที่ปราสาทหลังกลางครับสลักภาพพระนารายณ์หรือพระวิษณุบรรทมเหนือพญาอนันตนาคราชแผ่พังพานเจ็ดเศียรมีก้านบัวผุดจากพระนาภีเหนือก้านบัวเป็นรูปพระพรหมนั่งประนมพระหัตถ์ปลายพระบาทมีพระลักษมีประคองพระชงและถัดไปเป็นรูปโยคีนั่งประนมหัตถ์ครับในการกำหนดอายุสมัยของนักวิชาการยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับกล่าวคือหากพิจารณาจากรูปแบบศิลปะพระนารายณ์มีลักษณะการบรรทมราบและรูปโยคีนั่งมีสายโยคะปัตตะรัตอาจมีอายุเก่าแก่สุดร่วมสมัยศิลปะเขมรแบบบาแคงหรือปีพุทธศักราช 1426 ถึง 1468 ครับจนถึงศิลปะเขมรแบบปาปวนปีพุทธศักราช 1553 ถึง 1623 ครับหรืออาจจะเป็นฝีมือของช่างพื้นเมืองที่เลียนแบบศิลปะรุ่นเก่ากำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 ครับ บริเวณนี้เป็นวิหารน้อยนะครับ ก่อด้วยศิลาแลง พบว่ายังคงมีศิลาแลงก่อเรียงตรงลงไปอีก3ชั้น แต่ละชั้นสูง 16 เซนติเมตร ศิลาแลงที่ใช้ก่ออาคารหลังนี้จัดว่ามีขนาดเล็ก และไม่น่าจะมีความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมเขมรแต่อย่างใดครับ พื้นที่ระหว่างกำแพงวัดและกำแพงแก้วมีสระน้ำอยู่ด้านหลังปราสาท เดิมน่าจะมีลักษณะล้อมเป็นรูปตัวยู ต่อมาน่าจะมีการถมสระน้ำทางด้านทิศตะวันตกบางส่วน เป็นที่ตั้งของพระวิหารน้อยก่อด้วยศิลาแลงหนึ่งหลัง ตั้งอยู่ด้านนอกกำแพงแก้วทางด้านทิศตะวันตก ด้านหน้าวิหารน้อยมีฐานเจดีย์ขนาดเล็กหนึ่งองค์ นอกจากนี้ทางด้านทิศเหนือนอกกำแพงวัดยังมีฐานอาคารก่อด้วยศิลาแลงอีกหนึ่งหลัง เดิมเคยมีจารึกบันทึกเรื่องราวพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมื่อปีพุทธศักราช 2450 ตั้งอยู่ครับ สระน้ำนี้ชาวบ้านเรียกว่าสระลอยบาป ตามศาสนาฮินดูครับ อาจใช้ในพิธีลอยบาปหรือล้างบาป ในเวลาต่อมาวัดนี้จึงถูกแปลงให้เป็นวัดในพุทธศาสนาครับ โบราณวัตถุชิ้นสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือแผ่นหินสลักรูปพระวิษณุประทับยืนมี4กรศิลาทรายสลักนูนต่ำสูง96เซนติเมตรลักษณะพระพักตร์เหลี่ยมสวมมงกุฎยอดเป็นทรงกระบอกกายท่อนบนเปลือยท่อนล่างนุ่งผ้ายาวระดับพระชงทรงถือจักรพระขรรค์และอาวุธลักษณะเป็นแท่งยาวอีก2ชิ้นครับจากลักษณะผ้านุ่งคล้ายศิลปะเขมรแบบบายนแต่ฝีมือช่างเป็นแบบท้องถิ่นมากด้วยเหตุนี้จึงอาจจัดเป็นรุ่นต้นศิลปะสุโขทัยหรือราวพุทธศตวรรษที่19ครับโบราณวัตถุชิ้นอื่นๆได้แก่พระพุทธรูปทรงเครื่องประทับยืนปางแสดงธรรมสำริดจำนวน2องค์กลุ่มประติมากรรมเทวรูปสำริดขนาดเล็กพบรวมกันอยู่ภายในฐานชุกชีวิหารชั้นในครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ